ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปนะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า คุณมีโอกาสจะได้คู่เป็นสายฝอไหมนะคะ สายฝอก็คือฝรั่งยุโรปนะคะ ต่างประเทศเนาะ อ่ะเป็นโซนนั้นนะคะ ก็วันนี้เป็นหัวข้อที่มีคนขอมานะคะ ก็วันนี้นุ่นจะมีไพ่ให้เพื่อนๆเลือก3ตัวช่วยนะคะ3ตัวเลือกนะไม่ใช่3ตัวช่วยนะคะ ก็จะพูดผิดพูดถูกหน่อยนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะก็ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ผ่านพ้นวิกฤตเนาะ นุ่นเองก็ไม่ค่อยดีนะคะ ไม่สบายบ่อยมาก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตัวเลือกก่อน ตัวเลือกที่1นะคะ ตัวเลือกที่2ตัวเลือกที่3ด้านนี้นะคะ <laughs> ด้านนี้นะ เดี๋ยวนุ่นโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ1 2และ3นะคะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นขออ่านไพ่เลยแล้วกันนะคะ ตัวเลือกที่1นะคะ เป็นตัวเลือกนี้ ก่อนอื่นนะคะ นุ่นขอนำเสนอนะคะ กูต้าวิครีมครีมกันแดดช่วยบำรุงผิวขาวทาผิวขาวนะคะ ซึ่งนุ่นก็ใช้เองแหละนะคะด้วยนะ ขวดนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษนะ ตอนนี้159 บาท 2 ขวด 300 4 ขวด 550 นะคะ 4 ขวดส่งฟรีนะคะ ก็ 1 ขวดเนี่ย คุณจะใช้ได้ประมาณ 1-2 เดือนนะคะ ขนาด250 ml ใครสนใจก็แอดไลน์มานะคะ หรือใครนะคะจะซื้อนะคะสั่ง pre-order นะคะ เป็นการ์ดข้อความนะคะ ที่นุ่นใช้ในการอ่านไพ่นะคะ ก็ 300 บาทนะคะ มี 52 ใบนะคะ pre-order ถึงวันที่ 31 สิงหานะคะ จัดส่งฟรีนะคะ แล้วก็ 30 บาทต่อ 1 ชุดเนี่ยนำไปทำบุญนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย คุณนะคะลืมหัวข้อคุณอะไร คุณมีโอกาสจะได้คู่รักเป็นสายฝอไหมนะคะ ให้ที่คุณได้นะคะ6เหรียญ9ดาบเครียดเหรอคะ อัศวินดาบ อ้ายดีใจด้วยนะคะ Emperor นะคะ มีโอกาสจะคุณนะคะอาจจะได้คนมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ คอย support คุณในเรื่องของการเงิน หรือเป็นคู่ปรึกษาชีวิต ถ้าคุณมีปัญหาเครียดหรือว่าชีวิตคุณมีความเครียดเนี่ย คุณจะเจอคนคนนี้ที่จะมาคอย support คุณนะคะ เขาจะมาอย่างกระทันหัน อาจจะเดินทางมาเจอคุณแบบกระทันหันก็ได้ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติสูงมาก แล้วก็อาจจะอายุมากกว่า หรือมีหน้าที่ตำแหน่งการงานที่ดีกว่าคุณนะคะ หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี อาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ จะเจอกันได้ยังไง เพื่อนๆแนะนำนะคะสามเหรียญจะมีเพื่อนๆแนะนำหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาเจอกันนะคะหรือคุณอาจจะมีปัญหาชีวิตหรือต้องการคนให้คำปรึกษาแล้วมาเจอเขานะคะเขาอาจจะเป็นคนปรึกษาชีวิตปัญหาชีวิตคุณก็ได้หรือเจอจากการงานนะคะหรือเจอกับปัญหาทางการเงินนะเนาะ ก็จะประมาณนี้นุ่นขอ เปิดไพ่ข้อความหน่อยนะคะ เขาเนี่ยอยากจะบอกว่าอย่าโกหกฉันหมายถึงว่าถ้ามีการเจอกันแล้วคุณมีอะไรคุณสามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็กอดหน่อยได้ไหมถ้าคุณมีปัญหาหรือไม่สบายใจเขาจะโอบกอดคุณไว้นะคะเป็นคนอบอุ่นเนาะรอหน่อยนะถ้าตอนนี้คุณมีปัญหาหรือกำลังรอคอยใครคนนั้นอยู่ เขากำลังจะเข้ามาแล้วนะคะเธอน่ารักคุณเป็นคนน่ารักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรักคุณมากๆนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบคุณนะคะสำหรับเขาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากจักรวาลหน่อยสิ มั่นใจนะคะจงมั่นใจนะว่าเขาเนี่ยจะดูแลและให้ความรักคุณได้นะคะ เป็นกังวลนะคะอย่าเครียดไปเลยค่ะไม่คิ้วผูกโบนะ เป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่เลยนะคะเขารักในสิ่งที่คุณเป็น เดี๋ยวเรามาดูธาตุและราศีที่อาจจะเป็นเขาอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะธาตุราศีอ่ะเพราะว่าตามหัวข้อแล้วเนี่ยคุณจะได้มีโอกาส ได้แฟนสายฝอไหมเนี่ยก็คือตอบแล้วว่าได้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ20 เมษาถึง 20 พฤษภานะคะ ราศีเมถุนนะคะวันที่ 21 เมษาถึง 21 มิถุนา ราศีกัน 23 สิงหานะคะถึง 22 กันยาแล้วก็ราศีมีนนะคะวันที่ 19 กุมภาถึง 20 มีนานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะดีใจกับคนที่เลือกกองที่1เนี่ยด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่2เลยบ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่2สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะก็ฝากกูต้าวิตครีมครีมกันแดดนะคะที่ทำให้คุณผิวขาวขึ้นนะคะ1ขวด159 บาทจากปกติ390ใครสนใจ add ไลน์มานะคะแล้วก็ฝากการ์ดข้อความนะคะ52ใบ300 บาทนะคะ pre-order ถึงวันที่31นี้นะคะรวมส่งจะส่งฟรีนะคะแล้วก็หัก30 บาทไปทำบุญนะคะใครสนใจ add ไลน์นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณมีโอกาสจะได้แฟนสายฝอไหมนะคะสายฝอก็คืออาจจะฝรั่งยุโรปต่างประเทศนะคะ Devil 6ไม้เท้า เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เซ็กซี่นะคะแต่ว่าบ้างานหรือเปล่า10ไม้เท้า The Fool โอไพ่กองที่2เนี่ยมันไม่ได้ตอบว่าคุณจะได้หรือไม่ได้แต่ตอบว่าคุณมีโอกาสเพราะอะไรมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะถ้าคุณนะคะ พาตัวเองออกไปสถานที่ที่มันแบบจะต้องเจอเช่นสถานที่กลางคืนหรือไปเที่ยวต่างประเทศบ้างนะคะนอกเหนือจากการทำงานอะเพราะคุณเป็นคนบ้างานคุณอาจจะทุ่มเทในเรื่องของงานอะเขาบอกว่าให้คุณพาตัวเองออกไปเรียนรู้โลกใหม่ๆบ้างแล้วคุณก็อาจจะมีโอกาสได้เจอไพ่กองนี้คือ 50% นะคะ ถ้ามีโอกาสจะได้เจอจริงๆจะได้เจอยังไงนะคะจะได้เจอจากไหน The Moon คุณต้องเลิกคิดมากก่อนนะคะแต่มีโอกาสเจอตรงช่วงกลางคืนเนาะ คนในครอบครัวนะคะหรือเกี่ยวกับการงานก็ได้ คนคนนี้เป็นคนขี้หึงหรือคุณอาจจะเป็นคนไม่ค่อยเปิดใจอะถ้าคุณอยากเจอจริงๆคุณต้องเปิดใจนะ หรืออาจจะเจอแบบกระทันหันนะคะเป็นรักแรกพบหรือแบบปุบปับได้เจอก็ได้นะคะ โอกาสกองนี้มี 50% นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความ ถ้าเจอเขาแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรู้ ฉันพอแล้วเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้เนาะตอนแรกๆอาจจะแบบไม่อยากผูกมัดนะคะสิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบเธอ เธอน่ารักคุณเป็นคนน่ารักอะเนาะเขาเลยหยุดเจ้าชู้เพื่อคุณนะคะรอหน่อยนะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เจอเขาคนนั้นแต่ในอนาคตนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอแน่นอนนะคะแต่คุณจะต้องไม่อยู่ที่เดิมเช่นไม่บ้างานแล้วก็กลับบ้านนอนอย่างเดียวนะคะพาตัวเองไปท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ๆที่คุณไม่เคยไปบ้างนะคะไปลองไปสังคมใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยได้ลองนะคะคุณก็จะได้เจอเดี๋ยวมาดูไพ่จากจักรวาลนะคะอยากบอกอะไร ปลดปล่อยเนี่ยเห็นไหมคะมันก็สอดคล้องกันนะคะปลดปล่อยตัวเองนะคะออกไปจากสถานที่ที่แบบตัวเองแบบว่าเคยไปแบบซ้ำๆทำงานกับบ้านทำงานกับบ้านนี้ไม่ได้เจอแน่นอนนะคะ ตรวจสอบลองตรวจสอบดูหรือว่าลองถามตัวเองดูว่าตัวเองอยากได้แฟนสายฝอจริงไหมนะคะถ้าได้เนี่ยถ้าอยากได้เนี่ยคุณก็ต้องมาแบบหาข้อตกลงกับตัวเองว่าจะทำยังไงจะ พาตัวเองออกไปเจอเขาคนนั้นได้อย่างไรหรือว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่เราจะได้เจอนะคะมันเหมือนกับคุณต้องแสวงหาถ้าคุณอยากจะได้ เป็นแฟนสายฝอเนาะคุณจะต้องแสวงหาค่ะ ดูราศีของเขาสิ ราศีกันนะคะ คนที่เกิดวันที่ 23 สิงหาถึงวันที่ 22 กันยา นะคะ ราศีตุลนะคะ วันที่ 23 กันยาถึง 23 ตุลา ราศีกรกฎนะคะ คนที่เกิดวันที่ 22 มิถุนาถึง 22 กรกฎานะคะ ขออีกหนึ่งใบ ราศีสิงห์นะคะ 23 กรกฎาถึง 22 สิงหานะคะ ต้องบอกว่าไพ่กองที่2เนี่ยคุณมีโอกาส 50-50 นะคะ ลองนะคะถามตัวเองว่าอยากได้ แฟนอยากมีแฟนเป็นสายฝอไหม แล้วก็ลองแสวงหาหรือว่าลองหาเส้นทางนะคะ ที่มันจะทำให้ตัวเองได้นะคะ เพราะว่าถามว่าได้ไหมมีโอกาสได้นะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะใครยังไม่ได้กดติดตามนุ่นรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3กองนี้นะคะ คุณมีโอกาสจะได้แฟนสายฝอไหมนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอโฆษณานิดนึงนะคะ ใครต้องการสั่งซื้อนะคะครีมกันแดดกูต้าวิครีมนะคะ1ขวด159 บาท 2ขวด300 ก็ add ไลน์มานะคะ หรือใครจะซื้อนะคะ pre-order นะคะการ์ดข้อความนะคะ300 บาทส่งฟรีนะคะ pre-order ถึงวันที่31 สิงหาคมนี้นะคะ แล้วก็หัก30 บาทต่อ1ชุดไปทำบุญนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ คุณมีโอกาสได้แฟนเป็นสายฝอไหมนะคะขอกระซิบหน่อยแล้วกันเนาะ หนึ่งเหรียญ ที่แน่ๆได้เงินแน่ๆได้สิ่งที่ดีแน่ๆนะคะ5ถ้วยอาจจะเจอคนที่ มีปมในเรื่องของความรัก Hermit ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ The Star แล้วคนคนนี้ค่ะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะเป็นคนโดดเด่นเป็นอาจจะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงเป็นนักร้องนักดนตรีนะคะดารานักแสดงแล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากๆนะคะ ไม่ได้บอกอะว่าคุณจะ ได้แฟนสายฝอไหมแค่บอกว่าคุณมีความหวังนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือเป็นเนื้อคู่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ย โอกาสที่คุณจะได้แฟนสายฝอเนี่ยมีประมาณ 30% นะคะ แต่นุ่นขอเปิดเพิ่มเนาะเพราะว่าไม่เหมือนกองอื่น ถ้าไม่ได้สายฝอเนี่ยมีโอกาสจะได้แฟนต่างประเทศไหมอาจจะไม่ได้สายฝอก็ได้เนาะบางคนอาจจะแบบชาวเอเชียอย่างเงี้ยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่3มีโอกาสจะได้แฟนต่างประเทศไหมคะ Wheel of Fortune แล้วแต่โชคชะตา หนึ่งไม้เท้า 5 ดาบ อัศวินKing of Cup คุณอาจจะได้แฟนเป็นชาวเอเชียนะคะ อาจจะเป็นพวกแบบว่าไม่ได้เป็นยุโรปไม่ได้สายฝอแต่มีโอกาสจะได้แฟนต่างประเทศต่างชาตินะคะ 30-50% นะคะแล้วแต่โชคชะตาแต่คุณน่ะจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณแน่นอนคนคนนั้นนะคือคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณคนที่คุณขอพรคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลหรือว่าเป็นคนที่คุณจะต้องเจอจริงๆอะนะคะ โอกาสจะเจอเนี่ยจะเจอจากการเดินทางนะคะเจอจากโลกโซเชียลนะคะหรือเจอจากสถานที่เก่าๆที่คุณเคยไปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือให้มาเองอะหรืออาจจะคนคนนี้อาจจะอยู่ในชีวิตของคุณแล้วก็ได้เป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจก็ได้หรืออาจจะเคยเป็นคนที่มีความรักมีปมในเรื่องของความรักเช่นกันกับคุณนะคะเนี่ยมันเหมือนคุณเจอกันแล้วอะค่ะ เนาะกองนี้จะไม่เหมือนกองอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะ ฉันอยากดูแลคุณ ตกหลุมรัก คุณและคุณคนเดียวเท่านั้น มีฉันแล้วยังจะมองหาใครอีก อยู่ด้วยกันไปนานๆนะนี่คือข้อความที่เขาคนนั้นอยากจะบอกคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวสายฝอหรือเอเชียนะคะหรือคนไทยก็ตามนี่คือคนที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะข้อความจากจักรวาลค่ะ ลางร้าย อ้าวทำไมล่ะ ใจเย็นๆไม่ว่าจะมีลางร้ายหรือมีอะไรก็ตามให้คุณใจเย็นๆก่อนนะคะเดินทางแล้วออกเดินทางตามหาความรักนะคะหรือเดินทาง ท่องเที่ยวนะคะคุณจะเจอนะคะกับคนคนนี้หรือว่าผ่านจากเรื่องเลวร้ายไปแล้วเนี่ยคุณถึงจะเจอเรื่องดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราศี ร่วงลงมาแล้วว่า1ใบ ราศีเมษนะคะคนที่เกิดเดือนมีนานะคะ20มีนาถึง19เมษาราศีกุมนะคะคนที่เกิด20มกราถึง18กุมภานะคะราศีตุลนะคะคนที่เกิดวันที่23กันยาถึง23ตุลาราศีพฤษภนะคะคนที่เกิด20เมษาถึง20พฤษภาใบนี้มันเด้งออกมาค่ะก็เลยเปิดเลยเนาะ คนที่เกิดเดือนเกิดราศีนะคะเมถุนเนาะ21พฤษภาถึง21มิถุนายนนะคะก็ประมาณนี้นะคะถามว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยคุณมีโอกาสจะได้แฟนสายฝอไหมมีโอกาสได้แฟนสายฝอ 30% แต่ 50% เนี่ยคุณมีโอกาสจะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติแต่เป็นชาวเอเชียหรือคุณอาจจะได้แฟนเป็นคนไทยก็ได้นะคะแต่คนที่คุณได้เนี่ยคือเนื้อคู่ของคุณหรือคนที่โชคชะตานำพามาให้จริงๆนะคะก็ขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามนุ่นรบกวนกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่องนะคะก็ขอบคุณที่สมัครสมาชิกนะคะดูโฆษณาเข้ามาดูคลิปนะคะขอบคุณที่ดูดวงส่วนตัวเป็นการสะสมแต้มบุญไปด้วยกันนะคะนุ่นก็จะนำรายได้จากการดูยอดดูคลิปนะคะจากการดูดวงส่วนตัวนะคะไปทำบุญ เพื่อที่จะเป็นการต่อบุญสะสมแต้มบุญนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รอดพ้นจากโควิดนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย